เพราะว่าผมมีช่องวิทยุของผมแล้ว
ยายทำอะไรอยู่อะ
สวัสดีครับ กัปตันบ้านนอกวันนี้นะครับ เดินผ่านดงชะพลูครับ โอ้โหใบกำลังงามเลยครับ นึกอยากกินแกงอ่อมขึ้นมาครับ เลยให้น้านะครับ ช่วยทำแกงอ่อมให้กินนะครับ เป็นอ่อมโครงไก่2โครงนะครับกะหล่ำปลีต้นหอมผักชีลาวชะพลูนะครับ มีมะเขือเปราะเป็นผักนะครับ ขาดใบแมงลักครับ ร้านค้าแถวบ้านหาซื้อไม่ได้นะครับ เครื่องแกงก็มีข่า มีตะไคร้ หอมแดงกระเทียม พริกแห้งนะครับ โขลกทุกอย่างรวมกันใส่เกลือป่นไปนิดหน่อย ไก่นี่ก็เอาเกลือป่นครับ คลุกเคล้าแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสักหน่อยนะครับ ก็จะช่วยดับคาวได้นะครับ ตั้งหม้อนะครับ เอาเครื่องพริกแกงลงไปผัดนะครับ เอาไก่เราใส่ลงไป ผัดให้หอมเลยนะครับ ให้ไก่สุกประมาณสัก 70-80% แล้วก็เริ่มใส่ผักได้ครับ เริ่มจากผักที่สุกช้าหน่อยนะครับมะเขือเปราะก่อนเลย ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ 1 กระบวย แล้วก็มีน้ำปลาร้าอีก 2 กระบวย นั่นกลิ่นหอมชวนหิวมากนะครับ ใส่ผักเยอะๆเลยวันนี้ น้ำล้างครกครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับ น้ำเราไม่ต้องเติมเยอะครับ เราต้องการให้มันได้ความขลุกขลิกนะครับ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนิดนึงนะครับ ให้ได้ความหอม ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาขึ้นได้เลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่นานครับ โอ้โห ขอข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ จ้ำคำใหญ่ๆ อร่อยแน่นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องกัปตันบ้านนอกนะครับ แล้วพบกันใหม่เด้อ สวัสดีครับ